สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Ford Everest ตัว Titanium Plus นะครับ คันนี้เข้ามาจัดเต็มด้วยงบประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ เรามาดูกันว่ามีตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัวสีก่อนนะครับ ซึ่งลูกค้า wrap เป็นสีนะครับ เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดริ้วรอยต่างๆนะครับ แล้วก็จัดทรงด้วยตัวโช้ค YSS X-PERT นะครับ ก็จะเป็นตัวโช้คใหม่ล่าสุด แล้วก็ใส่ปีกนกปรับองศาเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโหลด สอง นิ้วนะครับ ด้านหลังจะเป็นโหลด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ในส่วนของตัวยางนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับ แม็กเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ Vage นะครับ ขนาดของขอบล้อก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ ขนาดของตัวยางจะเป็น สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ จะเป็นของ Yokohama เวลาที่เราขับเนี่ยจะให้ความนุ่มเงียบมากๆ ตัวเบรกแล้วก็จานเบรกนะครับ เซ็ตเบรกใหม่ทั้งหมด ลูกค้าใส่เป็น Panamera ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับ เป็นปั๊มใหม่นะครับ แล้วก็จานเป็น สี่ร้อยสิบ มิลนะครับ แล้วก็ใส่ตัวผ้าเบรกเป็นของ Brembo นะครับ แล้วก็ ด้านหลังปั๊มเบรก ยี่สิบ แซด นะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกมือไฟฟ้านะครับ ขนาดของตัวจานนะครับ จานจะเป็นจาน สี่ร้อย มิลนะครับ แล้วก็กล่องเพิ่มแรงม้านะครับ แล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับ ซึ่งกล่องเพิ่มแรงม้าน่ะจะสามารถเพิ่มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตัวนะครับ แล้วก็แรงบิดจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็คันนี้มีการเพิ่มตัวท่อ HKS เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งปลายท่อน่ะจะเป็นปลายคาร์บอน เวลาที่ใส่ไปแล้วนะครับ แรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็เก็บโครเมียมต่างๆ ที่เป็นสีโครเมียมนะครับ ให้เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันแรกของ Auto Club นะครับ ที่เราจัดทรงแบบนี้นะครับ จัดทรงสุลต่านที่บุรีรัมย์สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะอัปเกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบรกล้อแม็กช่วงล่าง นะครับ แล้วว่า wrap เป็นสีฟิล์มกรองแสงนะครับ ชุดแต่งต่างๆนะครับ สามารถ เข้ามาที่ Auto Club เดี๋ยวผมจะพามาดูภาพสวยๆจากวิดีโอ Ford Everest ตัว Titanium Plus คันนี้รอติดตามชมกันนะครับ